อยากจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนมา เพิ่มศักยภาพความใจแกร่งของตัวเราเองทุกคนนี่แหละด้วยกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษคุณเชื่อไหมว่ามันวิเศษจริงๆวันนี้คุณอยากร่างกายแข็งแรงคุณอยากมีจิตใจที่แข็งแกร่ง คุณลอง พึ่งกีฬา ลองมาใช้กีฬาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาและยกระดับศักยภาพของตัวเองคุณอย่าเชื่อในสิ่งที่วาวพูดและเอาสิ่งที่วาวพูดลองไปลงมือทำแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์มาดูว่าข้อดีของกีฬาที่จะทำให้คุณใจแกร่งมีอะไรบ้างอันแรกเลยคือ กีฬาเนี่ยจะสร้างคนคุณเคยได้ยินใช่ไหมว่า กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ แต่มันเป็นเรื่องจริงนะ ถามว่าสร้างอย่างไรอ๋อสร้างให้เรา ตัวเราเองอะ เป็นคนที่เคารพตัวเอง เป็นคนที่รักตัวเองเป็นคนที่ทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบทำให้ตัวเองมีวินัย เพราะว่าอะไรที่เราเริ่มจากตัวเองเราทำกับตัวเองได้คุณจะสามารถเคารพผู้อื่นได้คุณจะสามารถช่วยเหลือสังคมได้เป็นอย่างดีเพราะตัวคุณเอง ได้ทำแบบนั้นได้และคุณก็จะส่งมอบสิ่งดีๆเหล่านั้นให้กับสังคมวงกว้างได้นี่แหละคือกีฬาสร้างคนอันที่สองแล้วกีฬามีอะไรดีที่จะมายกระดับความ แกร่งของใจทุกๆคน ก็คือเราเคยเห็นไหมว่ากีฬาเนี่ยจะสอนให้เด็ก และเยาวชนเนี่ย เขามีใจสู้คุณเคยเป็นเด็กเนาะเวลาคุณล้มหกล้มเดินไปหกล้มวิ่งไปหกล้ม แล้วคุณลุกไหมคุณก็ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วทำไงลุกขึ้นป่ะก็ลุกขึ้น เพราะด้วยธรรมชาติยังไงคุณก็ต้องลุกขึ้น จากสถานการณ์ที่ย่ำแย่ เพราะเรามันถูกสอนโดยธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วดังนั้นเวลาเรา มาใช้กีฬาเป็นเครื่องมือโตมาเราเริ่มเล่นกีฬาสอนให้ลูกเล่นกีฬา ให้เขามีการ มุ่งมั่น โดยใช้กีฬาเป็นเครื่องมือ มีใจสู้ แพ้กี่ครั้ง เราก็จะบอกว่าแพ้ครั้งนี้มันไม่ได้ตัดสินว่าเราจะแพ้ตลอดชีวิตถูกต้องไหมดังนั้นนี่แหละค่ะว่ากีฬากำลังจะสอนให้ลูกของคุณให้เด็กเยาวชนของคุณมีใจที่ลุยใจที่สู้ไม่ว่าจะอุปสรรคยังไงขอให้มีใจ ดังนั้นความแกร่งตรงนี้กีฬาก็จะช่วยคุณ ลุกเพื่อรุกไปข้างหน้าแล้วมันจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีนะคะอันที่3กีฬาจะเพิ่มศักยภาพความใจแกร่งของคุณได้อย่างไรก็คือ เขาบอกว่ามันจะทำให้ พัฒนาทักษะ ด้านอื่นๆ ไปได้ดี คุณรู้ไหมว่า <coughs> การที่จะทำให้ ทักษะ ของกีฬาเนี่ยไปช่วยสนับสนุนด้านอื่นๆเช่นการเคลื่อนไหวของร่างกายถูกต้องไหมหรือวิธีคิด ให้ เด็กและเยาวชนมีวิธีคิดเป็นไปได้ มีวิธีคิดที่เป็นบวก มีวิธีคิดเชิงสร้างสรรค์ เขาก็จะมีแรงใจแรงกายในการที่จะทำอะไรก็ตาม เพราะกรอบคิดตรงนี้ นี่คือทักษะของกีฬา ประสบการณ์จากกีฬามันจะสั่งสมและทำให้คุณมีประสบการณ์และคุณก็จะเดินต่อได้ อันที่2คุณจะมีทักษะในการรับมือสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เพราะเวลาคุณเล่นกีฬาอยู่แล้วใช่ไหมคุณก็จะเจอสภาพอากาศ เจอเพื่อน เจอเสียงเชียร์ เจออุปสรรคอะไรมากมาย สิ่งเหล่านี้ค่ะ เวลาคุณไปลงสนามจริง หรืออยู่ใช้ชีวิตในสังคม คุณจะปรับตัวได้ คุณจะสามารถอยู่รอดได้อย่างมีความสุข เพราะคุณได้เอากีฬาเป็นเครื่องมือในการที่สร้างประสบการณ์ชีวิต สร้างทักษะชีวิต และสร้างให้ตัวเองมีใจแกร่งแล้ว ไม่ว่าคุณจะเจออยู่สถานการณ์อะไร คุณไปต่อได้ คุณมีความสุขกับมันได้ เพราะคุณรับมือได้ นี่คือสิ่งข้อดีของกีฬาที่เป็นยาวิเศษที่จะทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel Dr. Wow Sport Expert แล้วคุณจะได้รับไอเดียดีๆ อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณมากค่ะ